สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของ Speed News ค่ะ ไปอัปเดตเรื่องราวในแวดวงยานยนต์กับดิฉันพัทราพิญญาวาสค่ะ ช่วงนี้นะคะไปเริ่มกันที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ ได้ร่วมมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การกีฬาแห่งประเทศไทยรวมถึงจังหวัดตากนะคะ ชวนคุณผู้ชมเข้าแข่งขันจักรยานภูเขาชิงถ้วยเกียรติยศณเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากค่ะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การกีฬาแห่งประเทศไทย และจังหวัดตากนะคะ ชวนร่วมแข่งขันจักรยานเสือภูเขาชิงถ้วยเกียรติยศ ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สิงหาคมนี้ ณ เขื่อนภูมิพล อำเภอสามเงา จังหวัดตาก และปีนี้นะคะได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด ก็ได้รับความนิยมและแพร่หลายในหมู่นักปั่นจักรยาน และผู้รักสุขภาพ ซึ่งมีนักปั่นที่เพิ่มจำนวนขึ้นในทุกๆปีค่ะทำให้ได้ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ยังมีความสุขจากการปั่นจักรยานบนเส้นทางท่องเที่ยวนี้อีกด้วยค่ะ และความพิเศษของการเข้าร่วมงานนี้นะคะ ยังถือเป็นงานที่รวมพลังคนรักโลก สมกับเป็นนักท่องเที่ยวหัวใจใหม่ที่เป็นพลังหัวใจสีเขียว ในการปลุกกระแสการท่องเที่ยวบนภาวะโลกร้อนได้เป็นอย่างดีค่ะ ไปต่อกันที่ Audi นะคะและ Ducati ค่ะเขาได้จับมือร่วมกันนะคะ ต้อนรับการกลับมาของรายการปีนเขาสุดคลาสสิกครั้งที่ เก้าสิบ ค่ะ Audi และ Ducati นะคะจับมือร่วมกันต้อนรับการกลับมาของรายการปีนเขาสุดคลาสสิกครั้งที่ เก้าสิบ Pikes Peak International Hill Climb นะคะด้วยการจัดทำวิดีโอทดลองวิ่งระหว่าง Audi อาร์ เอส ห้า Version Hill Climb Ready และ Superbike Ducati Multistrada หนึ่งพันสองร้อย เอส Pikes Peak Edition นะคะบนคอร์สวิ่ง สิบเก้าจุดเก้า กิโลเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบหก โค้ง จุดสตาร์ทอยู่เหนือระดับน้ำทะเล สองพันแปดร้อยหกสิบสอง เมตร เส้นชัยอยู่ขึ้นไปถึงระดับ สี่พันสามร้อย เมตรค่ะ นอกจากนี้นะคะ Audi ยังทิ้งท้ายไว้ในวิดีโอด้วยนะคะว่า finish or it's just the start ก็มีความเป็นไปได้นะคะที่ Audi และ Ducati จะลงแข่ง พี พี ไอ เอช ซี อย่างเป็นทางการ ในฐานะทีมของโรงงาน หรือผู้สนับสนุนหลักให้ทีมแข่งในอนาคต อันนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีค่ะ และในงานนี้นะคะก็ได้เกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำตกเขาด้วยนะคะ โดยมีผู้ที่เข้าร่วมชมงานเนี่ยเก็บภาพในวิดีโอไว้ได้นะคะ ซึ่งคนขับแล้วก็ผู้ช่วยคนขับก็รอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์ค่ะ เจเรมี่นะคะคนขับพร้อมด้วยยูริที่นั่งมาในรถนะคะ รอดตายหวุดหวิดค่ะจากอุบัติเหตุรถมิตซูบิชิอีโวพลิกคว่ำตกเขาความสูงกว่า สี่พัน กว่าเมตรนะคะ ระหว่างการแข่งขันแรลลี่ในรัฐโคโลราโดของสหรัฐ ซึ่งจากภาพนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นได้เลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นล้อส่วนตัวรถและก็เครื่องยนต์เนี่ยแตกกระจายออกจากกัน ซึ่งผู้เห็นเหตุการณ์นะคะ ต่างก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือคนขับค่ะ และก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าคนขับเนี่ยหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุแล้วยังคงมีสติ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น และหลังจากนี้ทั้งสองคนค่ะก็ถูกส่งตัวไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลต่อไปค่ะ และกลับมาติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์กับ Speed News ได้ใหม่นะคะ ทาง True Vision ช่อง เจ็ดสิบสอง Speed Channel สวัสดีค่ะ